สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช ร่วมกับจังหวัดกระบี่ แถลงข่าว สวทช สนับสนุนจังหวัดกระบี่ต้อนรับนักท่องเที่ยววิถีใหม่ เที่ยวกระบี่อย่างมั่นใจปลอดภัยด้วยไฮจีนเทคโนโลยี สะอาดตั้งแต่ก้าวแรก นำโดยพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ และดรณรงค์สิริเลิศวรกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติโดยได้ส่งมอบนวัตกรรมพร้อมใช้งานจาก สวทช และพันธมิตรให้กับจังหวัด สี่ ผลงาน เพื่อนำไปใช้ในเรื่องของการสร้างความมั่นใจ และปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว ดรณรงค์สิริเลิศวรกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติได้กล่าวว่า สวทช ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนตามแผนพัฒนาประเทศด้วย บี ซี จี Economy ในด้านของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และให้ความสำคัญกับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทย ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ สำหรับจังหวัดกระบี่ สวทช ได้มีการผลักดันโครงการพัฒนาเชิงพื้นที่ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแบบบูรณาการ ร่วมกับทางจังหวัดเพื่อให้เป็นจังหวัดต้นแบบในการพัฒนา ซึ่งที่ผ่านมาทาง สวทช ได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆมาช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้ว ผ่านโครงการต่างๆของ สวทช
ว่าสวทชเองนะครับได้ทำโครงการที่เราเรียกว่า ไอ แท็บ นะครับที่นำความรู้ต่างๆมาช่วยผู้ประกอบการนะครับมากกว่า ยี่สิบหก โครงการที่กระบี่ เราพบว่าที่กระบี่เองนะครับให้ความสนใจในการนำเทคโนโลยีมาใช้ค่อนข้างสูง มีความแข็งแรงทั้งในฝั่งของส่วนราชการเองนะครับที่มีวิสัยทัศน์ในการที่จะเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจในจังหวัด รวมถึงโดยเฉพาะนะครับกลุ่มภาคเอกชนเองที่สามารถรวมตัวกันนะครับในการขับเคลื่อนการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวก็จะเป็นจุดสำคัญนะครับ ก็เป็นเหตุให้สวทชเห็นนะครับว่าจังหวัดนี้เป็นหนึ่งในจังหวัดเป้าหมายนะครับที่เราสามารถนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาขยายผล แล้วก็สามารถเกิดผลได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบในการที่ขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆได้ในเวลาเดียวกันด้วยครับ ก็จะเป็นเป้าหมายที่ต้องทำไปด้วยกันนะครับ เพราะทราบดีนะครับว่าเรื่องท่องเที่ยวเรื่องพลังงานก็จะใช้ค่อนข้างสูง การจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมก็จะไปในทิศทางเดียวกัน คงไม่สามารถจัดการเรื่องเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวในมิติเดียวได้เวลาจัดการเรื่องการท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆครับ
ทางด้านของพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้กล่าวว่าการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการบูรณาการในเรื่องของการท่องเที่ยวจะเป็นอีกหนึ่งการขับเคลื่อนที่สำคัญโดยเฉพาะการนำนวัตกรรมทั้งสี่นวัตกรรมเข้ามาใช้งานในจังหวัดในครั้งนี้เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดกระบี่รวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะสามารถสร้างความเชื่อมั่นได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัย
การเข้ามาช่วยของสวทชเนี่ยก็จะเสมือนหนึ่งเป็นการ ทำให้จังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวและเมืองเกษตรเนี่ยก้าวกระโดดนะครับโดยเอาเทคโนโลยีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาช่วยสนับสนุนการขับเคลื่อนจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณทางท่านผอ.ณรงค์นะครับท่านผู้อำนวยการสวทชที่เห็นความสำคัญของ ของจังหวัดกระบี่แล้วก็ใช้จังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นโมเดลในการขับเคลื่อนการทำงานในครั้งนี้ครับคือสถานการณ์ท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่เนี่ยสิ่งที่เราเน้นย้ำตอนนี้เราคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักครับ นะครับแล้วเรื่องอื่นเนี่ยเรื่องการทำการตลาดเรื่องอย่างอื่นก็จะเป็นเรื่องที่ตามมาในในในเวลาที่เหมาะสมนะครับแต่ความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญคนที่เข้ามาในจังหวัดต้อง ต้องเอ่อเข้าสู่ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากการล้างมือนะครับการเว้นระยะห่างหรือแม้กระทั่งการลงแอปพลิเคชันต่างๆ
สำหรับ สี่ ผลงานที่ทาง สวทช ได้มอบให้แก่จังหวัดกระบี่ในครั้งนี้ประกอบไปด้วยเครื่องก้าวสะอาดผลิตภัณฑ์เบนไซออน แอปพลิเคชัน คิว คิว และแพลตฟอร์ม ทัฟฟี่ฟองดู รวมไปถึงได้มีการเปิดสำนักงานประสานงาน สวทช ซึ่งจะตั้งอยู่ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดกระบี่ เพื่อเป็นการเชื่อมโยงในเรื่องของการพัฒนาเชิงพื้นที่ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมกันนี้ยังได้มีการสาธิตฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียด้วยผลิตภัณฑ์เบนไซออนบนเรือยอชต์ของผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจและความปลอดภัย รวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ในช่วงที่ฟื้นตัวหลังจากมีการคลายล็อกจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า